สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ก็มาเจอกันนะครับ ในช่วง 4 โมงเย็นเนาะทุกท่านนะ ก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับนะ ก็พากันพักผ่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาลงมาเลาะดูข้าวอีกนะฮะ FC ดูไปดูมานะครับพี่น้อง เหมือนมันจะท้องเนาะนะครับ เหมือนมันจะตั้งท้องนะครับพี่น้องเนาะ เฮ้ย มาเจอน้องไอเดียครับพี่น้อง ไอเดียทำอะไรลูก ฮะ ตกปลา โอ้ นี่นะครับพี่น้อง น้องไอเดียตกปลา คันนั้นมันเป็นไร
นี่ค่อยทำอย่างนี้แหละ
โอ้ย
งวก
หักเลย คันนั้นมัน 100 เดียวเนาะ นี่น้องไอเดียตกปลานะครับพี่น้อง เปลี่ยน มีการเปลี่ยนด้วยนะครับ FC เออเด้อ
มีสองกล่อง
เด้อ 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 อุปกรณ์ ไอเดียตกปลา โอ้โต มีอีก จะได้ไหมนี่
อันนี้ต้องไปตก อันนี้แหละที่ค่อยตกน่ะ เกี่ยวตรงนี้แหละ
เหรอ
อันนี้ต้องไปตกปากสูบ ตรงน้ำมันไหล ไหลแบบแรง
ๆ บ่ นี่นะครับพี่น้อง น้องไอเดียก็ลงมาตกปลาเนาะ จะได้กินไหมนี่ ไอเดีย โอ้ ลอกไหล ไหลดีจัง โอ้โห ไกลจัง เอาไหน
มันเป็นเหยื่อใต้น้ำ
เร็วขนาดนี้มันจะได้กินเหรอ มันจะกินทันบ่ ไอเดีย หึ มันเร็วเกิน โอ้ พี่น้อง น้องไอเดียชอบมากเลยเนาะ แต่คันที่สั่งมาหักนะครับ ไอเดียลงมาตอนไหนนี่ โอ้ เมื่อสักครู่นี่ ตอนที่พ่อเดินเลาะนาเหรอ หุ้ย ปลาอะไรนะ ไม่ใช่ปลา ฮะ ปลาหรือเปล่า ปลานี่ก็เยอะอยู่นะ FC ตกแบบนี้มันจะได้กินหรือ เนาะ <laughs> เอาดีกว่านอนเล่นเกมนะฮะ มาตกปลาแบบนี้ก็พักสายตานะ จะหักอีกแล้วนะ
เดี๋ยวจะเอาเหยื่อตกปลาอันปลาชะโดให้ดู
มันไม่มีปลาชะโดอยู่บ่อเรานี่
ไม่
ปลาช่อนนี่แหม
ปลาช่อนมันมีเหรอ
มีปลาช่อนอยู่สระนี่ ไป เดี๋ยวพ่อพาไปตกที่เขื่อนไป ไป ไป
ขี่เรือเด้อ
ไม่ขี่ ไป พี่น้อง แบบนี้หนหวยนะทุกท่าน มันปลาอยู่ที่สระนะฮะ ต้อง ฮะ เออ ไป ลอก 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 ดึงลอกอีกแล้ว โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆ เนาะ มันหนหวยนะ FC เดี๋ยวพาน้องไอเดียไปตกปลาที่ห้วยกระซะก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ